สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่า บรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็จะไปโคกไปป่าอีกเนาะก็ไม่ใหญ่จืด ไม่ใหญ่จืดอยู่ทางหลังท่านผู้ชม ไปเมื่อนี้ก็จะคือพิษกันนี่แหละท่านผู้ชมเลย แต่ว่าบ่ได้ไปนำกันเนาะ ต่างคนต่างย่างต่างคนต่างเดินท่านผู้ชม ไปไผไปมันเนาะสนี่กะ หากำลังย่างขึ้นมาท่านผู้ชมเลย ยังพัฒนาได้ยังเลย ยังได้กับตาเปล่าอยู่ท่านผู้ชม น้ำอยู่กับเฒ่าแม่เนาะเฒ่าแม่เพิ่นถือน้ำตุกหนึ่ง ป่ากับบริไกลดอกท่านผู้ชมผมเลี้ยงป่ากับเป็นหมู่บ้านเนาะ วันที่ว่าเฮาเคยมาหากับแม่ใหญ่จื้นหั่นแหละ จักสิได้บ่ได้จักสิมีบ่มีท่านผู้ชม ไปเบิ่งไปลุ่นไปชมนำกันเด้อไปหาเห็ดนำกันท่านผู้ชมเอ้ย อันสนีหา หาก็เอาท่านผู้ชมไปหานำเนาะ จะหาอยู่ในป่าเลยท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ย เมื่อนี้เฮามาแต่ปลูกมันตอนบ่ายๆ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ขึ้นมาหาเห็ดต่อท่านผู้ชมเลย ไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็ค่ำแล้ว <coughs> โอ้ไม่ใหญ่ แม่เขาด้านนี่บ่ ด้านนี่บ่ยาย เบิ่งหน่อยเด้อ แม่ไม่ใหญ่จืดหายสนีบ่คือบ่ปากบ่ตีน สนีย่างฟ้าเพิ่น บ่มานำจากเธอ กำลังสิเข้ามาหาอยู่ดอนนี่ท่านผู้ชม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยายจืด ไปเบิ่งทางนี้กันเลยท่า แม่ใหญ่เขากำลังย่าง เขากำลังย่างเข้าป่าท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ก็บ่เจอเห็ดละโงกเนาะท่านผู้ชม หรือว่าเห็ดเห็ดละโงกยังบ่ออกบ่หรือไง <coughs> เจอเห็ดละโงก อันนี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดเผิ่งออกไว้ท่านผู้ชม เขาก็เลยมาหาเบิ่ง ว่ามีหรือบ่มีโอ้ น้ำเกาะ โอ้ ท่านี่ไปใส่สูงข้าสารมา ขาเข่งมาท่านผู้ชม ไม่จะมาแทงเมื่อกี้นี่ เอาเจ็บเจ็บ ลืม มาแต่อยากมาแล้วแม่ใหญ่จืดเล่นเลยท่านผู้ชมเลย ขันสาแม่ใหญ่จืดกันโอ้ยไปป้าเลยว่า เฮาก็เลยพามานะเพิ่นนี่แต่เสียงจักจั่นห้องเซลเซลอยู่ท่านผู้ชมเลย อืม โก้ ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมยังบ่เห็นยังบ่เห็น ยังบ่เห็นจักดอกเลย โอ้โห ฮะ จะนั่งเห็ดยังแม่นะฮะนะแม่ หาแม่ใหญ่จืดเห็นเห็ดจืดเห็นเห็ดยังท่านผู้ชม ใช่แม่ใช่ ใช่ โอ
ตัวว่าเฮ็ดหยัง้
เห็ดเผิ่งคุณแม่ค่ะ เห็ดเผิ่ง สมัติเฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดแบดมะนะแม่เฮ็ดคมนะเด้
เฮ็ดอันนี้ออกมาเฮ็ดละโงกเขียว
อืม ชมเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ยินแต่เสียงอัน แม่งอัน แม่งจักจั่นห้องตะพื้ตะพืดจ้ะท่านผู้ชม เฮาสิไป เอาหากะเฮ็ดแม่จืดตั้งแต่มายังบ่ได้เฮ็ดแม่จืดท่านผู้ชม เฮ้ย ตั้งแต่มายังบ่เห็นเพิ่นเลยพาเพิ่นเลาะป่าเพิ่นหรือว่าเพิ่นพาสนี่เลาะป่ากับประจักเนาะ แม่นทั้งสองอย่างเลยท่านผู้ชม อะไรคุณแม่ ป้า อีแม่บ่เห็นเห็ด ป้าอีแม่ก็ได้เห็ดหลายแท้นี่แม่ เอาอยู่ไม่ใช่ เลยพอแกงท่านผู้ชม อ่านี่นะเห็ดคุณแม่ค่ะ คุณแม่ นี่ เห็ดท่านผู้ชม อันนี้ก็เห็ดท่านผู้ชมเห็ดเผิ่งท่านผู้ชมเอ้ย เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่ง พา เอาก็จะเก็บเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เก็บเลย ดอกแข็งแข็งเลยท่านผู้ชม ดอกแข็งแข็ง หลบไปเบิดแล้วบ่มี บ่ ท่านผู้ชม งามงามท่านผู้ชม อันนี้มันสิบ่อนไผ่ใหม่ท่านผู้ชม บ่อนไผ่ใหม่เฮ็ดก็บ่ยังออกปานใดเนาะ อ่าท่านผู้ชมอันนี้เฮ็ด เฮ็ดคำหมากเด้อท่านผู้ชม เฮ็ดคำหมาก อืม ดอกงามงามท่านผู้ชม อืมอุ้ย ท่านผู้ชม เฮ็ด ได้จื้นเพิ่นก็มาเลยแหละ มาเพิ่นบ่เห็นท่านผู้ชม สงสัยยายจืดนี่สิเหยียบมันไปแล้วนี่ มันจะนอนสลองๆอยู่ท่านผู้ชม อืม ผู้ชมเอ้ยพอ ดอกงามงาม เฮ็ดบสิขึ้นเมดเนาะท่านผู้ชมนะเมด <laughs> ผู้นี้แม่จื่นปาดคอหันท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มันอยากคือใบตองเนาะยายนะ เอาเก็บมาเลยคุณแม่
เอามาเบิ่งดูทางผม
เลย อ่าท่านผู้ชมเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วเห็นอีกแล้วจ้า โอ้โหยั่ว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 เลย แกงแซ่บแซ่บแล้วนี่ท่านผู้ชม แซ่บมหาแซ่บแล้วนี่ อืม สนี่เนี่ยเจอคือเจอขี้อีกบ่ นี่นะมีสามท่านผู้ชม ต้องเจอคู่สี่ อันนี้เจอขี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สิว่าโอ้ย เวลาเจออันดอกเบี้ยประจมสนี่ ขนาดเจอสามดอกยังจมเลยว่าสัน สนี่ก็ได้สำนีแล้วท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเห็ดขมอันนี้เป็นเห็ดขม เห็ดแว่นมาท่านผู้ชม อุ้ยสนี่หนังห้างบดแดงนี่อันนี้จะเป็นเห็ดแว่นมาเด้อท่านผู้ชม นี่มันคมๆอ่ะนะท่านผู้ชม เอาไปแกงแล้วมันจะเป็นคมๆ อืม ว้าท่านผู้ชม เจออีกแล้วจ้าเขี่ยไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เขี่ยไปก็เจออีกแล้วนี่ นี่ อืม เขี่ยไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เท่าแม่เขี่ยไปเขี่ยมาท่านผู้ชม เกิดเรื่องอิหยังขึ้นก็เท่าแม่เนาะ
นี่
เท่าแม่เจองูเห่าสองตัวสัน
โตนะ น้องโตแล้วลูกเอ้ยอย่ามือเขี่ยเด้อ
ป้า เท่าแม่ระวังเด้อเท่าแม่เด้อ
มือเขี่ยเด้อเขาเด้อ
โอ้ ท่านผู้ชม ป้าเฮ็ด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  สมมานนะคะนี่ท่านผู้ชม นี่ ชนี่ก็สิบ่เอาตีนมันดอก บ่เอาตีนที่มีขี้ดินท่านผู้ชม เอาสิเอาไว้แบบนี้ เอาสิเอาแต่ดอกมันนี่แหละท่านผู้ชมนี่ เจอสามดอกอีกแล้ว เนี่ยท่านผู้ชม กระตาชนี่ก็ได้น้อย สิพ่ออ้อแรงนะท่านผู้ชม ยายจื้นว่ามันน้อยค่ะมันเต็มรถว่าซั่นถ้าแม่บอกว่าเขี่ยไปเขี่ยมาเจองูเห่าสองโตรวยไปว่าซั่น ระวังเด้อคุณแม่ เอาเสียมีดไปพันให้ยังคะ มันบ่แม่นกกคำป้อมแน่ จะเสียไม้เขี่ยบ่แม่ อืมเสียมถ้าแม่บ่ได้ถือเสียมมาเพราะว่าน้องแก้มบุ๋มเพิ่น
เลี้ยงกับมีญาติกันไปกันมาเสียง
แม่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นเอาอันน้องแก้มบุ๋มเพิ่นเอาไปอันขุด จิโร่ว่าซั่นจักสิได้สำใด เสียงตู้เป็นตาม่วนแท้หน้าเขาเจ้าน่ะ เสียงถึงถึง
นี่ทำไมเล่าก็ได้
หึ
เอาเลย
ป้าเฒ่าแม่กันเลยโอเคไหม เฒ่าแม่ให้สนีเขี่ยเขี่ยไม้
ต้นลูกมือมันอยู่ในเรื่อง
นี่นะแม่นี่
มือมันอยู่ในเรื่องแม่เอาหาย
บ่เห็นลูกหงเห็นเฮืองว่าซั่นเพิ่นว่าสนีบ่เห็นหงเห็นเฮืองย่านงูเพิ่นว่า
ต้นลูก ต้นลูกแพงลูกพี่น้องเอ้ย
เฒ่าแม่ว่าซั่นต้นลูกแพงลูกว่าซั่น
อยู่น้ำลูกกินน้ำลูกแล้วไม่อยากจืดค่ะ ท่านโมไม่ลูกไม่อยากจืดจะไปอยู่ซ้าย
อืม อืมแม่จืดโอ้ยอยากหายได้แม่จืดคือว่าถือใจแท้เด้
ถ้าจะตายกันไม่อยากจืดตายก่อนได้
เอา สิตาย้อนนั่นแม่สิตาย้อนตาบ่เห็นหงนั่นแหละ
เออ
สนี่มาก่อนเฒ่าแม่เบิดเลยนะแถวนี้ท่านผู้ชมจนกลับไปหาเฒ่าแม่ได้จังได๋เฮ็ด เฒ่าแม่พา ที่แรกตัวเองมากกับขี้ใหญ่เลยท่านผู้ชมมันหาบ่เห็นคือว่า เฒ่าแม่โอ้ย หมุนเข้ามาหานำเฒ่าแม่พุ่นแหละท่านผู้ชม ป้า ท่านผู้ชมเฮ็ดแบนมาเฮ็ดแบนมา เฮ็ดแบนมาก็คือเฮ็ดคมนะท่านผู้ชม นี่ เฮ็ดคม
กินมากับผม
ฮะ
กินมากับ
กินกินมาก็สิคม แต่ว่าห้าบ่มากดอกท่านผู้ชม
มีที่หนัก
แม่แม่ยายจื้นเพิ่นมาก นี่ แม่ยายจื้นเพิ่นมากหลายว่าซั่น เอาตีนออกเลย อืม อืม นี่เรียกลวงเอามือเขี่ย ตอนนี้พักผ่อนกินน้ำก่อนท่านผู้ชม ในห้องชะนี ในห้องทำแม่ โฮมสกันกับพ่อแกงนะแม่
พร้อมจะกันบ่นะ
โฮมสกันรถ
พร้อมจะกัน
โฮมสกันกันเด้อท่านผู้ชม
พร้อมจะตาน้ำโตนะ
เอา
เฮ็ดแม่คาดทุกน้ำ
เออ เฮ็ดทำแม่ข้าตุกน้ำพุ่น กำลังโฮมสกันท่านผู้ชม ได้พ่อแกงท่านผู้ชมเลย
ว่าดอกเห็ดอะไร
อืมแต่ดอกงามๆดอกแข็งๆงามๆท่านผู้ชม
แข็งแข็ง
เฮ็ดห้าก็ออก
เดี๋ยวนี้ก็อยู่หน้าในวัดสนาเนาะ
แม่น
เพื่อเมื่อในคำได้เป็นลูก
แม่นเขา เขาก็ย่างเมื่อ เจ้าหน่อยก็เมื่อแล้วเนาะแม่ กินน้ำซอยทาแม่กว่าทาแม่นัก โอ้ แม่แบบว่าอันนั้นมันแข็งเนาะแม่เนาะ ถ้าแม่ใหญ่จื้นเป็นอิหยังท่านผู้ชม เป็นยังไง ฮะยังต่อเจ้ายังต่อเจ้า
จัก จักมันยังตอด
ต่ออยู่ในสาย
ตอดใกล้มากนะฮัม
กายมานะฮะ
เออ
ใส่ใส่มาให้เบิ่งนี่
นี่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 
ไห้
ตอดอยู่นี่นี่
โอ้
นี่นี่นี่ขาวๆนี่
ฮะเบิ่งฮะ
นี่
เบิ่งขาวๆนี่เจ็บแห้งบ่แม่
โอ้ย เออ เจ็บเบิ่งจะนำไปเบิ่งมันแม่นยัง
ในสายมันอยู่ในสายเบิ่งเฮาสิย่างไปเบิ่ง
ต่อหรือผึ่งหรือเตน
อยู่ในสายแม่
นี่ว่าเลยโอ้ยตาบอดไปยังสิไปนะบ่
งานในสาย
เบิ่ง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแม่เอาเห็นเลยเจ้าจะเพิ่มเห็ดเจ้าจะเพิ่มเห็ดเอาเห็นแล้วเอาเห็นแล้ว
โอ้ยหลอดมานี่ละหุ่มใจเป็นโยโย่
โอ้ แตนตอดแม่จืดนะผู้ชมนี่ แม่มันหุบเยอะๆๆแตนตอดเจ้ายาย
เบิ่ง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 นี่ โอ้โอ้ ขีดกระเสียละนี่
<laughs> พี่มี่ <laughs> ทำแม่ไปตีหางแตนท่านผู้ชม
ห่วยเจ็บแต่ว่า
<laughs> มันตอดเพิ่นมันตอดเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็เอาเต็มที่เลย มีใหญ่จืดเห็นยังบาดนี่เตรียมพร้อมบ่แม่ ฮะ
ไม่ใช่ขีดขาก็ขีด
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมสิไป เอาเอาเอายาย เจ้าคือบ่ว่างกระตาก่อนยาย
ไม่ใช่ห้างมานั่นเรียกห้างห้างก่อน
<laughs> เฮาบ่เข้าไปเด้อเฮา แม่เฮาใส่เสื้อสีสีฟ้ามันเห็นชัดเจน ใส่แม่ จะพาดปัวเราจะมันตกบนไหนเฮาก็เล่นพอเฮา มีใหญ่จืดท่านผู้ชมเอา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  เดี๋ยวมันอยู่ในง่าตัวนั้นท่านผู้ชม
ตกลง
ยายจืดนี่หลอกต่อล่อแตนเด้อ
ตกลงอยู่บ่
ตกเห็นบ่แม่
มากับมากับคนตาบอดน้องเอ้ย
บสวีตับจะผากจะเสดอคุณแม่
อาทิตย์หกทิศถึงจะมาเป็นเงินบ่
หลบไปเลยเลยท่านผู้ชม เขาแม่เพิ่นเกิดเหตุการณ์คือ ถูกถูกแตนตอด เฮาก็ย่างมาก่อนเพิ่นได้ท่านผู้ชม มันก็บ่ตอดของเฮาบ่ได้สงสัยเฮาบ่ได้ไปซุนห้างมัน เพิ่นมาลำลังสงสัยเพิ่นสิซุนห้างมันท่านผู้ชม มันจังวีตอดเพิ่น หลบไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังบ่ได้อวยว่าจะสิเมื่อบ่ยาย ยายยังไปต่ออยู่ท่านผู้ชม อืม ถ้าแม่บ่เพิ่นเคยเอาเพิ่นว่า ฮะเฮ็ดอีหยังนะแม่เฮ็ดพี่เบื่อ เออเฮ็ดพี่เบื่อนำก็มีเลยท่านผู้ชม
ก่อน อยู่ที่เคยเอา
บ่แม่นว่ามีแต่เฮ็ดผึ่งเลยท่านผู้ชม
เฮ้ยที่เดียวก็ได้ได้
เฮ็ดพี่เบื่อก็หลายทำแม่ว่า
โอ้ยแกตีแตกเลยนะ
ฮะ
เอาพี่
อ้ายเจ้าจะมาเขียนแห้งทะยาย เก็บเก็บกันเด้อท่านผู้ชม ใส่ใส่
มันแม่นเฮ็ดอีสานเฮ้ยเฮ้ย
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่อ่ะแม่เฮ็ดอีหยังอัน
เฮ็ดหยังอันนี้
ฮะ
บ่เอาแล้ว แต่กินได้โยมหักคม
โอ้มันคมบ่ยาย
นี่ที่นี่จังว่ากินได้
โอ้มันคมเลยท่านผู้ชมถ้าแม่ว่ากินได้แต่ว่ามันคมถ้าแม่ก็เลยบ่เอา ยายยาย จักคู่ยังแถว
อ่าเสียนะ
ไม่ใช่ยาย
ใส่กระตาเลยไป
นี่มาเบิ่งดูเฮ็ดเฮ็ดหยังแม่ขาวๆนี่แม่ นี่ นี่นี่ นี่ ว้าย กินได้อยู่บ่แม่เฮ็ดอัน
ได้ ไปใส่สิบ่ได้
โอ้ นี่ท่านผู้ชม เม็ดตีนมันบ่ต้องเอาก็อย่าเด้ โอ้ อืม แม่นเฮาเฮาเออเฮามือเฮาจังบ่ต้องล้างตีนมา อืม อืม นี่ท่านผู้ชม อืม เพื่อ <laughs> ดมขากดมแหน่แท้ยายดังจนขาวหมดเลย หัวอีกบ่แม่ อ่าท่านผู้ชมถ้าแม่พาดตลอดหัวอยู่เลยเลย โอ้ ผู้ชม นี่สนี่เขี่ยไปเขี่ยมามาก็ขึ้นท่านผู้ชม น่านี่ หากระดอกน้อยๆเลยแม่ โอ้เขาสิโป๊กไว้บื้ออื่นเขาสิมาเอาอีก หากระแตกน้อยๆหนึ่ง โป๊กไว้กันเลยท่านผู้ชม บื้ออื่นขั้นขั้นสิจื้อหมองตัวเองมาเขี่ย ต้องเขี่ยหาแบบนี้เลยท่านผู้ชม เอาไม้เขี่ยหาเนาะ เพราะว่าหากเกิด โอ้ยยาย สิค่ำแล้วจังหน่อยสิพายายเมื่อกันเด้อท่านผู้ชม ยายเพิ่นคือสิยังบ่อยากเมื่อนะเพิ่น กำลัง
ที่ตะกำไว้โอ้ย
เพิ่นกำลังปวดหาเห็ด
ที่อยู่ว่าเขาค้างอย่างเงี้ย
แม่ยายจื้นแม่ยายจื้นอยากได้ไปขายเพิ่นนะ พอได้ซื้อน้ำกินเพิ่นว่า นี่ได้ท่านผู้ชม กวดหาจนว่าเมื่อย นี่ อันนี้สิเป็นเห็ดดิน อ่า เห็ดดิน
ตัว ใช่
เราไปเรื่อยๆท่านผู้ชม มันป่ามันดงผู้ผู้เอ้าเอ้าไม่อย่าเชื่อเอ้า ลอดห้วยบ่แม่ ยังแม่
เรื่องมันที่มันช่วยเขาเด้อว่ะ
ช่วยได้ไร
บ้านเมืองเขาถือเลขแท้ๆ เขาถือเลขเบิดบ้านเบิดเมือง ยังบ่ถือแต่เพื่อนกับเล่า
เออ
ยายจื้นก็คือบ่ได้ทำที่จัง บุญวาสนาบ่หลาย
มเจออีกแล้วจ้า นี่ นี่ แบบนี้แกงแซ่บเลยท่านผู้ชม ไปนะแม่เมื่อนะ ส่วนทำแม่เมื่อเหรอท่านผู้ชม มือจะมาเคลียร์กันอีกปะ แม่อันคุ้ยแม่ขนุนก็หลายหลายห้อง ห้องบ่มีเสียมคุด ไปละย่างไปกะเห็นหั่นนะ
เห็นหมดเลย ฉันโตถืออันนั้นโตถือขับรถเลย
โดย
โตใส่ต้องขับรถอันนี้
โดยโดยมันสิดูเทสบ่แม่
หอยมันกำมลอุ้ยปุ้ยหนู
เออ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  คูดแมงอัน ที่โน่นนำ ไปแหละท่านผู้ชม เราก็ได้ไลฟ์เติบเนาะเขาใช้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมน้องกันก็เด้อ นี่ แม่เอาอัน เอาผักติ้วในเด้อ
โอ้แม่เสียงเลยบอก
แต่พอแกงท่านผู้ชมเลย นี่ไปกับท่าแม่เนาะคลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเลยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อท่านผู้ชม <coughs> พอๆกันคลิปต่อไปพี่น้องเลยกล่าวคำว่าสบายดี